พบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่าในใจของเขายังมีเราอยู่ไหมอ่ะเป็นได้ทุกสถานการณ์เลยนะ เป็นได้ทุกบทบาทเลย ไม่ว่าจะยังคบกันอยู่ยังรักกันดีอยู่หรือว่า ห่างกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะนะว่าในใจของเขาอ่ะยังมีเราอยู่ไหมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่ พิมพ์เพิ่มเพื่อนที่บ้านเขียว หรือจะสแกน QR Code ก็ได้ หากพิมพ์ในบ้านเขียวนะคะ อย่าลืมใส่ at sign ด้านหน้าเหมือนตัวอย่างนี้นะ เอาละมาดูกันค่ะ ว่าว้าวไพ่กระเด็น ในใจเขายังมีเราอยู่บ้างไหมนะคะ ในใจเขายังมีเราอยู่บ้างไหม ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ ขอดู energy ของคุณก่อนนะคะ เป็นอย่างไรคะ Queen of Pentacles ค่ะ The Emperor Nine of Cups คุณมีความ วิตกกังวล นะ ถึงแม้ว่า คุณยังโอบอุ้มหัวใจเขาอยู่ คุณพยายามจะแคร์ความรู้สึกเขาอยู่ แต่คุณก็ยังมีความกังวลลึกๆ มีความว้าวุ่นใจอยู่ลึกๆ แต่ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคง เป็นรักที่มั่นคง แล้วมีโอกาสที่จะเป็นรัก มีความแตกต่างนะคะ เป็นรักที่แตกต่าง อาจจะต่างกันด้วยในเรื่อง ชาติภาษา หรือในเรื่องความคิดนะคะ หรือในเรื่องสถานะนะคะ คุณพยายามที่จะ ปิดกั้นความรู้สึกตัวเอง พยายามที่จะ ไม่ เปิดเผยความรู้สึกตัวเอง ว่าตัวเองมีความกังวลแค่ไหน ตัวคุณเอง มีความวิตกกังวลขนาดไหนนะคะ พยายามจะแสดงออกว่า เฮ้ย มันโอเค มัน happy มันดีอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แต่พลังงานของคุณน่ะ มีคนที่เข้ามา ห้อมล้อมคุณ มีคนเข้าหาเยอะนะ แต่คุณน่ะก็ยังโฟกัสกับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณคบอยู่นะคะ ซึ่งคุณค่อนข้างที่จะมั่นคง หัวใจของคุณน่ะค่อนข้างที่จะมั่นคงกับคนรักของคุณนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุดินและธาตุน้ำจ้ะ ธาตุไฟก็มีมานะคะ ทีนี้มาดู energy ของเขากันค่ะ energy ของเขาเป็นอย่างไร Four of Swords ค่ะ King of Swords ค่ะ Hanged Man ดูเหมือนว่าเขาจะนิ่งเนาะสถานการณ์นี้เขานิ่งเขาเงียบกับคุณนะคะด้วยความที่ว่า เขามีอีโก้ในตัวค่อนข้างสูงนะคะไอการนิ่งของเขาไปเนี่ยถามว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวไหมมันก็เจ็บนะคะอยู่แบบเจ็บๆแต่ก็นิ่งนะคะนิ่งนิ่งนิ่งสงบเลยนะคะ energy ของเขาอ่ะเหมือนเขารู้สึกว่าเอ้ยมันจบลงแล้วหรือเปล่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจบลงแล้วหรือเปล่ามันจบแล้วใช่ไหมนะคะถามว่ามันมีการรอคอยไหมมันมีการรอคอยแต่แบบ อ่ะ ถ้าคุณมาฉันก็ดีใจแต่ถ้าคุณไป ฉันก็ยินดีด้วยอะไรประมาณนี้นะคะนะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุไฟ ธาตุลมค่ะ ทีนี้มาดูสิคะว่าในใจเขายังมีคุณอยู่ไหม The High Priestess The Fool Six of Cups Knight of Pentacles Five of Wands ลึกๆในจิตใต้สำนึกของเขายังมีคุณอยู่นะคะยังมีคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่ในใจของเขายังมีคุณอยู่แต่เขาทำเป็นว่า ยังลั้นลากับชีวิตยังขอใช้อิสระกับชีวิตอยู่ยังอยากให้อิสระกับตัวเองอยู่นะคะ บางคนเนี่ยถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็แบบ เฮ้ยมุ่งหน้าอยากจะรักอันนี้มองได้สองมุมมองได้สองกรณีทีนี้มันขึ้นอยู่ที่ position ว่ามันเป็นอย่างไรในสถานการณ์ของคุณกับเขาแต่ถามว่าความรู้สึกห่วงใยมีไหมยังมีอยู่นะคะยังมีความกังวลเกี่ยวกับตัวคุณอยู่แล้วเขาก็ยังมองว่ามันก็ยังมีโอกาสแหละระหว่างเรามันยังมีโอกาสแต่บอกได้เลยว่าคุณกับเขาเกี่ยวพันมาตั้งแต่อดีตนะคะเกี่ยวพันกันมาตั้งแต่อดีตแล้วอดีต last life นั่นประมาณนั้นนะคะนะ เขาก็ยังมีความห่วงใยอยากหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณแต่ มันเหมือนกับว่าความคิดของเขามันตีกันเองหรือคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนะคะ แล้วมันจะเป็นอย่างไรในเมื่อในใจเขายังมีคุณอยู่อะ แล้วจะเป็นยังไงเขาจะ take action อะไรไหมหรือจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมระหว่างคุณกับเขา นะ Four of Pentacles Three of Swords ต่างคนต่างเจ็บอะTemperance Eight of Swords Ten of Wands เก็บความรู้สึกกันทั้งคู่เลยอะ ต่างคนต่างไม่พูด อีกคนก็อีโก้ อีกคนก็ไม่พูด การสื่อสารมัน fail ไปหมดนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ต้องเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนะ ต่างคนต่างห่างกันไป เพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน รู้สึกว่ามันหนักเหลือเกิน กับความสัมพันธ์นี้ บางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีอะไรเลย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ ใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักไปแล้ว มันหนักไปแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ต่างคนต่างหันไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ แต่ถามว่ายังมี passion ต่อกันไหม มีค่ะ มีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน มันมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะต่างคนต่างพร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะยังมีความรักที่เต็มเปี่ยมให้กันและกัน และยังเป็นโลกทั้งใบของกันและกัน อ่ะ มาสรุปเลย สรุปกันแบบ final เลย แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไป สรุปกันนะคะ ขอบทสรุปหน่อยค่ะ ว่าสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป Queen of Cups ค่ะ Knight of Swords Ten of Cups คุณมีพลังงานความเป็นคู่นะคะ แล้วบอกได้เลยว่าตามหน้าไพ่นี่คือบททดสอบ เจอบททดสอบกันอยู่นะ คุณกับเขาจะผ่านไปได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าการตื่นรู้ ว่าคุณจะตื่นรู้ได้มากน้อยแค่ไหน เขาจะตื่นรู้ได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะตื่นรู้หรือไม่ตื่นรู้นะคะ ต่างคนต่างยังมีความวิตกกังวลยังมีความเป็นห่วงกันอยู่ ต่างคนต่างยังมี passion กันอยู่นะคะ และมันจะมีการกลับมา แต่จะกลับมาในวันที่ คุณมองว่ามันคงไม่มีโอกาสแล้วประมาณนั้น เพราะคุณยังมีพลังงานความเป็นคู่ คุณยังให้ความสำคัญของกันและกันอยู่ แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องเว้นระยะห่างเพื่อไปเรียนรู้ ต่างคนต่างแยกย้ายไปเรียนรู้ ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆแล้วกัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวแถมอีกนิดเหลือเวลาอีกหน่อยนะคะ แล้วมันมีโอกาสที่จะกลับมาบรรจบกันได้ไหม คุ้มเลยเนี่ยคลิปเนี้ย มีโอกาสที่จะมาบรรจบกันได้ไหม ยังไงก็ต้องกลับมา ยังไงก็ต้องกลับมา เห็นไหม ความเป็นคู่มันหนักหน่วงเห็นไหม จะได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง แล้วไพ่ใบนี้นะคะ หันหลังให้กันทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ นั่นหมายความว่าคุณกับเขามันอยู่ในช่วงพักเบรกกัน อยู่ในช่วงบททดสอบนะคะว่าการที่ห่างกันไปเนี่ยยังโหยหากันไหมยังต้องการกันอยู่ไหมนะแล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วมันจะมีการวนเวียนกลับมา และจะ complete มากกว่าเดิม และจะดีกว่าเดิมนะคะ การห่างกันครั้งนี้ห่างไปเพื่อเรียนรู้และกลับมาเพื่อที่จะ complete กันอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ